บั้นปลายชีวิตคิดได้แบบนี้ก็สุขใจแล้ว เมื่อตัวเมื่อเราอายุมากขึ้น จงปล่อยวางให้มาก และโมโหให้น้อยลง หนึ่ง จงอยู่อย่างไร้กังวล อย่ากังวลกับเรื่องของลูกหลานหรือเรื่องของคนอื่นมากเกินไป ถ้าอะไรที่คุณช่วยเหลือใครได้ คุณก็ช่วย ถ้าอะไรที่เขาไม่อยากให้ช่วยเราก็ไม่ต้องยื่นมือเข้าไปช่วย หรือถ้าอะไรที่คุณไม่สามารถช่วยได้ คุณก็ได้แค่ทำในจุดที่คุณพอทำได้ แล้วก็ปล่อยวาง อย่าไปคิดกังวลอะไรกับมันมาก ของเรา เราก็เอาตัวเองให้อยู่ให้มีความสุขแค่นั้นก็พอไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของใครค่ะ ถ้าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเกินไปหรือลูกหลานเกินไป มันจะทำให้คุณนี่แหละยิ่งต้องลำบาก สอง แก่แล้วจงใจกว้างเข้าไว้ไม่ต้องเคร่งครัดแล้วก็ตึงเครียดกับอะไรมาก ไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่อยู่ในกรอบที่ตัวเองต้องการทั้งหมด ปล่อยวางและก็ผ่อนปลนบ้าง อยากทำอะไรก็ทำ อยากกินอะไรก็กิน ไม่ต้องกลัวการใช้เงินหรือประหยัดจนเกินไป อะไรที่ซื้อความสุขให้ตัวเองบ้าง ก็ควรจะทำ เพราะอายุปูนนี้แล้วเราเก็บเงินมาทั้งชีวิต เราควรจะให้รางวัลตัวเอง แล้วก็ใช้เงินเพื่อที่จะซื้อความสุขให้ตัวเองบ้าง เราต้องใจกว้างกับตัวเอง เพราะถ้าเราไม่ใช้ชีวิตตอนนี้ เราอาจจะต้องเสียใจ เพราะเราอาจจะจากโลกนี้ไปก่อนที่เราจะได้ใช้ชีวิตค่ะ ใช้ในสิ่งที่ควรจะใช้ เก็บในสิ่งที่ควรจะเก็บ แล้วบางครั้งก็อย่าตระหนี่ถี่เหนียวกับตัวเองจนเกินไป ควรใจกว้างให้ตัวเองให้รางวัลกับตัวเองบ้าง เพราะคุณทำงานหนักตลอดชีวิตแล้ว เราควรจะได้ใช้ชีวิตบ้างในช่วงท้ายของชีวิตค่ะ สาม เราต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ค่ะ อายุมากขึ้นแล้วแก่แล้ว ลูกหลานเขาก็ต้องเติบโตไปมีชีวิตของเขา พ่อแม่ก็อายุมากแล้วบางคนพ่อแม่อาจจะจากเราไปแล้ว เราต้องยืนหยัดได้ด้วยตัวเราเอง ไม่ว่าจะมีใครอยู่กับเราหรือไม่มีใครอยู่ ใครที่ผ่านมาแล้วผ่านไป ใครที่จากเราไป เราก็ต้องสามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง แล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ค่ะ บางคนเอาความหวังไปฝากไว้ที่ลูก ว่าเขาต้องดูแลเราตอนที่เราแก่แล้ว ความจริงแล้วเขาก็มีชีวิตของเขา แล้วเขาก็ต้องมีครอบครัวของเขาค่ะค่ะ แล้วชีวิตของเราจะมีความสุข ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานบอกต่อเพื่อนๆเราด้วยนะคะ